วันนี้เราก็จะมาเล่นกับเพื่อนเราเองนะ วันนี้เราก็เป็นหวัดอีกแล้ว เสียงเราก็อาจจะแหบหน่อยนะคะทุกคน ก็เราก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะ อันนี้เพื่อนเราเอง คือเราอาจจะมาลงดึกหน่อยเพราะว่าวันนี้คือเราไปแวะ กาดพุธที่ลีเนาะ คือมันมี ทุกคนคือมันมีกาดพุธอะเราเลยไปแวะแล้วคือเราไปแวะสถานไรที่มาก ขอไม่บอกนะ ไปทำธุระทุกคนเลยช้ามาก ตอนนี้ก็ 6:23แต่คือบ้านเรามืดแล้ว ก็ขอโทษทุกคนนะคะที่เรามาลงคลิปช้ามาก แต่ก็จะลงให้ต่อเนื่องทุกวันนะ แล้วเราจะตัดฉากตอนที่เรากระโดดไปเลยนะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็กระโดดแล้วนะ อุ้ยเพื่อนมันจะไปลงที่หาดนะทุกคน เบอร์1เป็นเพื่อนผู้ชายนะ ส่วนเบอร์3เป็นเพื่อนผู้หญิงมาเรา อุ้ยเพื่อนพาลงคนเยอะซะด้วย อันนี้คือเราไม่ได้เปิดไมค์คุยกับ คนอื่นนะทุกคน
อันดา
อันนี้คือเราไม่ได้เปิดไมค์คุยกับทุกคนนะ คือเราอัดคลิปแต่ไม่ได้บอกเพื่อน ไม่รู้เพื่อนจะรู้ไหม แต่ว่าคงไม่รู้หรอก ว่าเราแอบอัดคลิปอยู่ นี่แล้วเราก็มาเก็บของก่อนนะ เพราะว่า <coughs> โทษทุกคนตะกี้เสลด โทษ เราก็จะมาฟาร์มของกันนะ ตรงนี้ข้างล่าง เรายังไม่ได้ฟาร์มเลยมั้ง อ๋อ ฟาร์มแล้ว อุ้ยแล้วคือเพื่อนเราเพื่อนผู้หญิง อุ้ยไปที่สภาคนเดียวด้วย อุ้ย ไม่ คน อุ้ยงานเข้า นะทุกคน มันมีหลายตัว ทุกคนคือเราอาจจะเป็นหวัดก็อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนนิดหน่อยนะ โอ้ยเพื่อนพิมพ์อะไรมาเนี่ย ทุกคนคือมันมีศัตรูอยู่ตรงนั้นอะแต่เราไม่กล้ายิง คือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน โทษทุกคนเราเป็นหวัด ขอโทษทุกคนด้วยนะ อุ้ยทุกคนศัตรูอุ้ยมันโดนฆ่าแล้วเพื่อนเราหรือเปล่า เราก็จะไปหาศัตรูกัน ข้างบนมันจะมีของดีอะไรไหมเนี่ย เพื่อนเราเท้าขึ้น อุ้ยทุกคน3ตัวเพื่อนเราจะไหวไหมมาดูกัน อุ้ยเพื่อนเราไม่ไหวทุกคนงานเข้าละ มากัน3ตัวด้วยนะประเด็น งานเข้าเร็ว อุ้ยทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวทุกคน อุ๊ย เพื่อนเราชุบมาแล้ว คือตอนนี้มันหายไปแล้วอะ นะนี่ มันมากันเป็นตี้เลยอะ ทุกคนงานเข้าแล้วคือกลุ่มเรามันก็คือมันมากระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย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  สภาพนี้เราต้องลงไปแล้วอุ้ยไม่ อุ้ยเพื่อนเราตายตอนไหน อุ้ยเราติดลบ19ไม่เป็นไร ว่าช่างมัน เอ้ยติดลบ9ทุกคนพูดผิด คือถ้าเราเล่นไม่ตึงก็อย่ามาดราม่ากันนะทุกคนเพราะว่า เราไม่ได้เล่นตึงอะไรขนาดนั้นเนาะ อันนี้เราก็รอเพื่อนเราอยู่ แต่ก็บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายจบแค่นี้ก่อนนะ